สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องคำวิเศษค่ะ คำวิเศษคืออะไรนะคะ คำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยาค่ะ มักจะอยู่หลังคำกริยาที่คำวิเศษคำนี้ไปขยายนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาสกรรม มักจะอยู่หลังคำนามค่ะ ทำหน้าที่เป็นกรรมของคำกริยา เช่นคำว่าผีเสื้อบินว่อนเห็นไหมคะว่อนตัวสีแดงนะคะ เป็นคำวิเศษค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ เราเรียนมาแล้วคำกริยาคำนามคำวิเศษ คุณครูอยากให้นักเรียนมาช่วยคุณครูจำแนกชนิดของคำสิคะว่าคำต่อไปนี้นะคะ เป็นคำชนิดใดค่ะ โดยนำอักษรย่อข้างหน้านักเรียนเห็นไหมคะ อักษรย่อกจุดนจุดวจุดวจุดอันนี้นะคะเป็นคำอักษรย่อที่เราใช้ในพจนานุกรม เวลานักเรียนหาคำความหมายในพจนานุกรม แล้วมันจะมีคำพวกนี้ค่ะ ขึ้นที่ หลังคำที่นักเรียนหากจุดหมายความว่าคำกริยา นจุดคำนาม วจุดคำวิเศษ อ่ะเรามาดูคำแรก แก้วน้ำ แก้วน้ำนักเรียนว่าเป็นคำอะไร แก้วน้ำจำได้ไหมคำอะไรแบบคำกริยาคือแสดงอาการถูกไหมคะคำนามชื่อชื่อคนสัตว์สิ่งของคำวิเศษขยายคำกริยาอ่ะเพราะฉะนั้นแก้วน้ำเป็นการเรียกชื่อต้องเป็นคำนามค่ะ กังวานเป็นคำอะไรคะกังวานเสียงดังกังวานอ่าเป็นคำวิเศษค่ะขยายนะคะทำให้เข้าใจความหมายของคำว่าเสียงดังมากขึ้นกลมกล่อมเป็นคำวิเศษค่ะรสชาติกลมกล่อมก็คือรสชาติอร่อยนั่นเองกังหันรู้จักกังหันไหมอ่ากังหันเป็นชื่อเรียกเพราะฉะนั้นต้องเป็นคำนามพักผ่อน พักผ่อน เราต้องพักผ่อนคุณเราไปเที่ยวพักผ่อนพักผ่อนเป็นคำอะไรคะเป็นคำกริยาค่ะ แบดมินตันเป็นชื่อของกีฬาชนิดหนึ่งอ่าคุณครูพูดคำว่าเป็นชื่อแน่นอนว่าต้องเป็นคำนามนะคะคำนามวุ่นวายอุ้ยเด็กๆตรงนั้นวุ่นวายจังเลยนะคะเป็นคำกริยาต่อไปคำว่าสะบั้น สะบั้นนะคะเป็นคำวิเศษขาดสะบั้นเป็นต้นนะคะไปถ้าคำว่าขาดสะบั้นก็คือคำว่าสะบั้นไปขยายคำว่าขาดนั่นเอง ขาดแบบขาดหมดเลยไม่เหลือเยื่อใยอ่อนโยนนะคะอ่อนโยนนิสัยอ่อนโยนนะคะเห็นไหมคะเอ่อไปขยายคำว่านิสัยอันนี้นะคะจะเป็นคำวิเศษ โฆษณาค่ะเป็นคำกริยานะคะเป็นการ เช่นนักเรียนกำลังเเขาโฆษณาให้ฟังว่าอะไรดีดื่มนมแล้วจะแข็งแรงนะคะก็เป็นคือการบอกกล่าวนั่นเอง อ่ะทีนี้เรามาดูคำวิเศษคุณครูจะยกคำวิเศษที่เป็นคำตรงกันข้ามให้กับนักเรียนนะคะอ่ะนักเรียนมาดูคำว่าใกล้นะคะคำวิเศษพวกนี้ค่ะเป็นคำขยายคำกริยาอย่าลืมส่วนใหญ่มันก็จะบอกเอ่อเขาเรียกว่าบอกความบอกให้มันละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น ใกล้ตรงข้ามคำว่าไกล ถูก แพงอ่ะถูกผิดก็ได้นะคะอ่ะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างคำว่าแพงก็คือราคาถูกราคาแพงนั่นเองขาวดำ ใส ขุ่น ซ้ายขวา หนา บาง อ้วน ผอม สะอาดสกปรกนะคะพวกนี้เป็นคำวิเศษนะคะที่จะมาขยายคำนามต่างๆนั่นเอง อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณครูหาคำวิเศษนะคะในประโยคที่คุณครู กำหนดให้อ่ะช่วยคุณครูหาทีคำว่าน้องนอนหลับสนิทในเปล คำไหนเป็นคำวิเศษคะน้องนอนหลับ สนิท อ่าค่ะสนิทนะคะเป็นคำวิเศษค่ะขยายคำอะไรขยายคำว่าหลับค่ะ น้องนอน หลับสนิทอ่าหลับแบบสนิทเลยนะคะ อ่าต่อไป ประโยคต่อไปฉันดีใจมากที่ได้ไปเที่ยวทะเลอ่ะช่วยคุณครูหาคำวิเศษหน่อยค่ะฉัน ดีใจมาก ที่จะได้ไปเที่ยวทะเลที่ได้ไปเที่ยวทะเลดีใจมากอันไหนคะ ก่อนอื่นนักเรียนอยากรู้นักเรียนมาหานี่ก่อนค่ะ หาอะไรคะหาคำกริยาคำกริยานี้คือดีใจค่ะฉันดีใจนี่คือคำกริยาเพราะฉะนั้นคำวิเศษจะอยู่หลังคำกริยาก็คือคำว่า มาก อ่ะคำว่ามากอ่ะคุณครูเขียนใหม่ดีกว่าลบออกก่อนลบออกก่อน อ่ะคือคำว่ามาก มากขยายคำอะไร ขยายคำว่าดีใจอ่าขยายคำว่าดีใจซึ่งดีใจเป็นคำกริยาถูกไหมคะ อ่าต่อไป คำว่า ประโยคที่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาไหลแรงในฤดูฝนแม่น้ำเจ้าพระยาไหลแรงในฤดูฝน อ่ะเรามาดูหาก่อนนะคะหาคำกริยาก่อนกริยาในประโยคนี้คือคำว่าไหลค่ะ ไหล กริยาคือคำว่าไหล เพราะฉะนั้นคำวิเศษก็ต้องเป็นคำว่า แรง เพราะคำว่าแรงขยายคำว่า ไหล นะคะ คำว่าแรงขยายคำว่าไหล ไหลอย่างแรงนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะแม่เลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันแม่เลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันหาคำกริยาก่อน หาคำกริยาก่อนคำกริยาคือคำว่าเลือกซื้อค่ะ คุณแม่นะคะแม่แม่เลือกซื้ออันนี้คือคำกริยาเลือกซื้ออะไรเสื้อผ้าเสื้อผ้าไม่ใช่คำวิเศษนะคะเสื้อผ้าเป็นคำเรียกเสื้อผ้าใช้สีม่วง เสื้อผ้าคำนี้เป็นคำนามค่ะ อ่าก็ก็คือกรรมของกรรมไม่ใช่กรรมกรรมของประโยคนี้เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ คำวิเศษก็คือคำว่า อย่างพิถีพิถันค่ะเลือกซื้ออย่างไรเลือกซื้ออย่างพิถีพิถันไม่ได้เดินไปซื้อเลยนะคะเลือกอย่างดีเลย เป็นคนละเอียดรอบคอบนะคะอ่าคำต่อไปเด็กที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอจะมีสุขภาพแข็งแรงเด็กที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอจะมีสุขภาพแข็งแรง ไหนคะ หาคำกริยาก่อนคำกริยาก็คือคำว่า ออกกำลังกาย คำกริยาก็คือคำว่า ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกาย ออกอย่างไรออกอย่าง สม่ำเสมอค่ะออกอย่างสม่ำเสมอซึ่งคำว่าสม่ำเสมอก็คือคำวิเศษขยายคำว่า ออกกำลังกายนะคะคำวิเศษที่ขยายคำว่าออกกำลังกายก็คือคำว่าสม่ำเสมอนั่นเอง อ่ะเรามาอยู่ค่ะเรามาดูประโยคต่อไปนะคะประโยคแรกดวงจันทร์ส่องสว่างส่องแสงสว่างไสวในคืนวันเพ็ญนะคะดวงจันทร์ส่องแสงสว่างไสวในคืนวันเพ็ญเรามาหาคำกริยาก่อน นะคะเรามาหาคำกริยาคำกริยาก็คือคำว่า ส่องแสงอ่าคำกริยาคือคำว่า ส่องแสงนะคะเพราะฉะนั้นคำที่มาขยายคำกริยาก็คือคำวิเศษอยู่หลังคำกริยาคือคำว่าสว่างไสว ส่องแสงสว่างไสวนะคะอ่านักเรียนดูนะคะนี่คือข้อสังเกตนะคะคุณครูยกตัวอย่างมาจากแบบฝึกหัดในหนังสือของนักเรียนเพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยดูคำว่าสว่างไสวคือสิ่งที่นักเรียนต้องขีดเส้นใต้นะคะขยายคำว่าส่องแสงอ้าวก็คือที่นักเรียนจะต้องเขียนลงไปตรงหน้าที่ของคำวิเศษนะคะสังเกตด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะประโยคต่อไป ลมพายุพัดแรงจนต้นไม้โค่น ลมพายุพัดแรงจนต้นไม้โค่น เรามาหากริยาก่อน คำกริยาคือคำว่าพัดค่ะ พัดอ่าพัดอ่าบางคนรู้แล้วคำวิเศษอยู่หลังคำกริยาคือคำว่าแรงนะคะ คำว่าแรงนั่นเองอ่าลมพายุ พัดแรงนะคะจนต้นไม้โค่น ประโยคต่อไปค่ะพ่อล้างรถอย่างคล่องแคล่ว พ่อล้างรถอย่างคล่องแคล่วอ้าวกริยาคือคำว่าล้างค่ะในที่นี้คำว่ารถ รถเป็นคำนามถูกไหมทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยครถเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะคำวิเศษก็คืออยู่หลังคำนามนะคะ คือคำว่าอย่างคล่องแคล่วขยายคำว่าล้างนั่นเองนะคะอ่าประโยคต่อไปค่ะดอกปีบหล่นเกลื่อนกลาดใต้ต้นไม้นะคะดอกดอกปีบเนี่ยมีหลายชื่อนะคะบางที่ก็เรียกดอกกาสลองนะคะเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะหล่นเกลื่อนกลาดใต้ต้นไม้นะคะ อ่าทีนี้เรามาดู อะไรคือคำกริยาอะไรคือคำกริยาหาคำกริยาก่อนค่ะคำกริยาคือคำว่าหล่น คำกริยาคือคำว่าหล่น เราเจอคำกริยาแล้วคำกริยาคือคำว่าหล่นเพราะฉะนั้น คำวิเศษคือคำว่าเกลื่อนกลาดนั่นเองอ่าหล่นเกลื่อนกลาดก็คือหล่นอยู่เยอะเลยนะคะเต็มไปหมดเลยอ่าประโยคต่อไปค่ะนักกีฬาต่างฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศชาติ อ่า เรามาหาคำ กริยาก่อนคำกริยาคือคำว่า อ่าฝึกซ้อมเห็นไหมคะเห็นแล้วคำกริยาถูกหลายๆคนรู้แล้วล่ะว่าคำวิเศษคืออะไรคำวิเศษก็คือคำว่า อย่างเต็มที่ใช่ไหมคะอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศนั่นเองนะคะ เรามาดูสรุปนะคะสรุปแล้วคำวิเศษคือคำอะไรคะคำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยานะคะ ซึ่งประโยชน์ของคำวิเศษนั้นนะคะก็คือทำให้คำกริยาที่ถูกขยายมีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตำแหน่งของคำวิเศษนะคะจะอยู่หลังคำกริยาที่ถูกขยายนะคะ หรือ อยู่หลังกรรมนะคะอยู่หลังกรรมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็สรุปคำกริยาคำวิเศษแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะ